ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม Lukus Matin นะครับ เราอยู่กันหน้าเกมทองอัญมณีนะครับ เกมก้อนเกลือของเรานะครับผมมา ขอโทษ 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 อีกแล้ว หลุดอีกแล้ว หลุดอีกแล้ว ไม่ตั้งใจ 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 มา ไปดูตารางก่อนนะครับ ตารางการจ่ายของเกมนี้นะครับ ตัวแพงสุดนะครับ ดูดิ ตัวนี้เลย ไอ้นี่มันแพงจริงๆนะตัวทอง มา คริสตัลนะ คริสตัล โอเค ขออนุญาตหาไปก่อนนะ หา หาไปก่อนนะ เออ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวลูกมา เออ อีกนิดเดียว โอเค big win มาก่อนเลย เอาไม่ big ว่ะ ต้องแปดร้อย ยังไม่ big นะครับ อืม ผมไม่อยากซื้อว่ะ แม่ง ซื้อเกมไหนมันก็ไม่ได้สักเกม ขออนุญาตเปลี่ยนแผนนะครับเกมนี้ มันไม่มาจริงๆเราค่อยจะซื้อนะ ไม่อยากเสี่ยงนะครับ ไม่อยากเสี่ยงเลย ไม่อยาก เอ้า ได้คูณด้วย เอาแล้วได้ไปต่อด้วยดิ อุ๊ย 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 big win มาก่อนแล้ว จังหวะนี้ ไม่เข้าก็ big แล้ว โอเคครับผม เต็มเหนียงครับ สามพันหก ครับ โอ้โห แตกนอกรัวๆ โอ้ ดูดี อุ๊ย คูณร้อย คุณเห็นอะไรเมื่อกี้ โอ้ ผมตาฝาดปะน่า นานๆทีจะเห็นมันโผล่นะลูกนะ ไอตัวทองแล้วคูณร้อยขึ้นไปเนี่ย ไม่ได้มาง่ายๆ แล้วก็ไม่ได้แตกให้ง่ายๆนะ ยากมาก แต่ก็อย่างที่บอกครับ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง โอเค อืม ไปกันต่อ bet สี่สิบมีลุ้นว่ะ bet สี่สิบมันเอาเรื่องว่ะเพื่อนนะ พออยู่พอกินนะ bet สี่สิบนะ ไม่รีบไม่ร้อนไม่หล่นไม่ลนไม่ลานนะ ใจเย็นๆไว้ เออ คุณสามมาก่อน ยังไงก็ได้นะ ขอแต่ว่ามันมีซับให้เรานะ เราไม่ตีเลยนะ บางคนไม่รู้นะ ตีแปลว่าอะไร อืม คูณแปดต้องได้แล้ว ไม่ได้ว่ะ โอเค ไป สามสิบหมุนไป มาดิ โอ้ มาโดดมาตัวเดียวอะ one more one more one more โอ้ scatter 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 หัวใจดิ หัวใจดิ scatter นะครับผม เจ็ดร้อย ยังไม่ big ยังไม่ big สกาเตอร์ สกาเตอร์ มา มีอีกไหมเล่าเนาะ free spin เองนี่มีไหมเนาะ มาหรือไม่เนาะ ปึ๊บปั๊บหน่อยลูก เออ ไปกันต่อ เออ คุณมาก่อน เออ อย่าลง อย่าลงกำไรอย่าหาย กำไรไม่หายแล้วก็ดีใจครับ ถ้ากำไรไม่หายอย่าเพิ่งเปลี่ยน bet นะเพื่อนนะ เปลี่ยนปุ๊บดูดปั๊บนะครับ ดำเนินต่อครับได้ bet สี่สิบ ใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆอย่าเพิ่งเปลี่ยน bet ใจเย็นๆไว้ ใจเย็นๆไว้ อุ๊ย คุณสิไม่ได้นะ แม่ โอ้ wonderful wonderful girl wonderful ขออนุญาตขึ้น bet เจ็ดสิบนะ bet bet ที่ผมชอบมากๆ โปรดปรานมากๆครับ เลขเจ็ด เลขนำโชคของผม ลูกรัก ลูกรัก นี่ไงร้อยสี่สิบครับ อือหือ เต็มเต็มครับ ร้อยสี่สิบเต็มหน้าผมเลย มาไหมตัวคูณ ยังไม่มา ยังแข็งโป๊ก มันแข็งโป๊กเลยทีเดียวเชียว ซาแคโต ซาแคโต คูณห้ามาอยู่มา เจ็ดห้าสามห้านะมา เฮ้ยชิชิชิ มันไม่ยุบเราก็ไม่ยับนะครับ ถ้ามันยุบเราก็ยับทันที อุ๊ย โอ้โห เต็มจอ เต็มจอวันมอแล้วก็ big swing ไปด้วยไหม big swing ไหมลูก อุ๊ย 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 ได้อีกนะ มาอีกนิดนึง อีกดอกนึง สองดอก เอ้า มาอีกครับ มาอีกครับผม เข้าอีกเลย เข้าอีก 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 ไม่ต้องเลิก ไม่ต้องหยุด อืม คูณแปดครับผม big swing มาครับ สองพันหกนะ ยังแตกไม่เท่าราคา bet สี่สิบผม ได้น้อยกว่า bet สี่สิบผมอีกนะเนี่ย คุณอย่าน้อยหน้าสิ ไม่เอาอย่าน้อยหน้าเขา เราทำได้ลูก เราทำได้ เราทำได้ เราเป็นคนเก่ง ไม่เข้าเลยนะ น่าจะแตกข้างนอกนะ วันหมอวันหมอ โอเค ผมจะซื้อเลยแล้วกันเพื่อนนานละ ไม่เข้านานละ ขออนุญาตสับเลยแล้วกันเพื่อนๆมา มา ห้าพัน ลุย โอ้โห ซื้อห้าพันเลยเหรอ ยับจัดเลยนะ อ่า ซื้อราคาห้าพัน ได้ราคาห้าบาท แบบนี้ก็ไม่เอานะเพื่อนนะ โอ้ย ฟรีเอ้ยฟรี ฟรีเอ้ยฟรีเกมขอบคุณขอบใจ ขอบคุณขอบใจ เออ ดีดีทำดีว่ะ โอ้ นึกว่าจะไม่มาแล้วเนาะ เออ มันต้องมาแล้วเหรอฟรีเนี่ยฟรีไม่มาไม่ได้หรอก โดนด่า โดนด่ายับผมบอกเลย บางอาจจะมาเล่นตุกติกกับผม แล้วคุณคุณคือคือคืออะไร ฟรีมาแล้วแต่ว่า อย่าบอกนะ อย่าบอกนะเพื่อนนะ อย่าบอกนะ อย่าบอกว่าอย่าบอก บอกว่าอย่าบอกไง โอ้ยนอ โอ้ยนอ เอาอีหลีบ่นี่ โอ้ยังมาอยู่ห้าหมุนมา ล้อเล่นกับความรู้สึกเกินไปแล้ว แต่ก่อนอย่าเพิ่งเอา โอ้โหบวกไปห้าครับ บวกหมุนแต่ว่าไม่แตก มีให้เห็นที่เกมนี้ครับ เฮ้ย พูดเล่นไป อำกันปะเนี่ย ไม่มีลายเลย โอ้โห พอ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 ไม่เอาแล้ว เฮ้ย โอ้ย ท้อว่ะ โอ้ย ไอ้กูพูดจริงนะเนี่ย กูไม่ได้เล่นกับมึงนะเนี่ย เอาเหี้ย โอ้ โอ้ดูดูมันไม่ให้ เออ มันยังจ่ายอยู่มา โอ้ ดอกนี้เต็มเต็มดิ เออ เก้าพันเก้าครับผม โอ้โห ก็จะมา ทองเต็มแผง เอ้ย มา มาขอ ขอ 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 เออ มา ยังมาอยู่ไหมมาอยู่ไหมมาอยู่ อืม ประมาณเจ็ดพัน เจ็ดพันแปดครับผม ในที่สุด ในที่สุด ในที่สุดมันก็ยอมเรา หลังจากที่มันแข็งโป๊กกับเรามานาน ใบโพ อย่าบอกว่าใบโพไม่มานะ มาแล้ว มาแล้วลูกรัก โอเค หนึ่งร้อยคูณเท่าไหร่นะ สี่พันหกครับ อืม สี่พันแปดครับผม เอาแล้วโว้ย เอาแล้ววะ มันบวกฟรีมายับขนาดนี้ไม่แตกผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงละ ศูนย์มากเลยนะ ถ้ามันไม่แตก โอเค โอ้โห จบมาที่ สองหมื่นสามพัน ครับผม ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดานะครับ โอเค ได้กำไรแล้ว <laughs> สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ